เอฟเวอร์ตันต้องสู้เพื่ออันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก ผมไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน แต่ผมหวังว่าจะสามารถเกิดขึ้นได้ในเร็ววันนี้ อันเช่ คาร์โล อันเชลอตติ ยอดกุนซือชาวอิตาเลียนของทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน ได้กล่าวเอาไว้ก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด อันเชลอตติเข้ามารับงานคุมทีมเอฟเวอร์ตันต่อจากมาโกซินวาในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นัดที่ลงคุมทีมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรก กับผู้เล่นชุดที่มีอยู่ เขาพาทีมจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ สิบสอง ด้วยสถิติชนะ แปด เสมอ หก แพ้ หก ยิง ยี่สิบสี่ ประตู และเสียไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตู ตำแหน่งกองกลางถือเป็นปัญหาของทีม ที่ขาดตัวสร้างสรรค์เกมและตัวรับที่จะคอยบดบี้กับคู่แข่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ส่งผลทั้งเกมรับและเกมรุก ซีซั่นที่แล้วหลายครั้งที่กองหน้าต้องสร้างโอกาสด้วยตัวเอง ขณะที่กองหลังมักจะเจอเกมโต้กลับเล่นงาน ฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด จุดอ่อนของทีมถูกปิดด้วยการเข้ามาของสามนักเตะใหม่ คนแรก ฮาเมส โรดริเกซ เพลย์เมเกอร์ชาวโคลอมเบีย ที่ย้ายมาจากเรอัลมาดริด เจ้าของตำแหน่งกองกลางยอดเยี่ยมของศึกลาลิกาสเปน ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสิบห้า และดาวซัลโวฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบสี่ คนที่สอง อลัน มิดฟิลด์ตัวตัดเกมชาวบราซิเลียนจากนาโปลี ที่มีสไตล์การเล่นดุดัน พร้อมไล่บี้ทำลายเกมรุกฝั่งตรงข้าม คนสุดท้าย อับดุลไลดูคูเร่ กองกลางชาวฝรั่งเศสจากวัตฟอร์ด ที่พร้อมจะลงมาช่วยเล่นเกมรับ และยังเติมขึ้นมาทำเกมรุกได้ด้วย จากนักเตะที่ดึงเข้ามาใหม่ บวกกับขุมกำลังชุดเก่าที่มีอยู่ ทำให้เอฟเวอร์ตันเป็นทีมที่น่าจับตามองอย่างมาก สำหรับระบบการเล่น อันเชลอตติจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตู จอร์แดน พิกฟอร์ด มือหนึ่งทีมชาติอังกฤษ แผงแบ็กโฟร์ แบ็กขวากัปตันทีม เชมุสโคแมน โดยมีเยลี่มีน่ากับไมเคิลคีน เป็นปราการหลังตัวกลาง และแบ็กซ้ายลูว์กา ดีญ แผงมิดฟิลด์ อังเดโกเมส อัลลัน และอับดุลไลดูคูเร่ ส่วนแนวรุก ริชาร์ลีซอน สตาร์ทีมชาติบราซิล ที่เล่นได้ทั้งริมเส้น ตัวรุกหรือกองหน้าตัวเป้า จะเล่นร่วมกับโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน ดาวยิงชาวอังกฤษ และฮาเมส โรดริเกซ โดยในแผนการเล่นนี้ ฮาเมสจะถูกจับไปยืนด้านขวา และใช้การเลี้ยงตัดเข้าในเพื่อเข้ามาทำเกมและยิงประตู จากองค์ประกอบทั้งหมดของเอฟเวอร์ตันที่มีในตอนนี้ พวกเขาพร้อมที่จะต่อกรกับทุกทีม ซึ่งเป้าหมายอาจจะไม่ใช่แค่หวังติดท็อปโฟร์ไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรป แต่มองได้ถึงการลุ้นแชมป์ในปีนี้